หยูซินฉีเป็นใครทำไมบิ๊กโจ๊กต้องรีบจับมาครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง หลังจากที่โรมอภิปรายว่าที่ทุนจีนสีเทาคนใหม่หยูซินฉีแล้วก็มีชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาชี้เป้า บอกว่าคนนี้เนี่ยเปิดสมาคมเถื่อน ที่ตั้งสมาคมอยู่ย่านวัชรพลนี่เอง พอมีข่าวมาแบบนี้ครับบิ๊กโจ๊กก็ให้สัมภาษณ์ทันทีว่าส่งลูกน้องเข้าไปรวบตัวเพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว นั่นแสดงว่าจริงๆแล้วตำรวจก็น่าจะมีข้อมูลเรื่องนี้อยู่มากพอสมควรนะครับ แล้วที่สำคัญเคสนี้จับได้จับทันนะครับ ตอบคำถามว่าหยูซินฉีคือใคร คนนี้เนี่ยเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับ เขาตั้งสมาคมขึ้นมาสมาคมหนึ่ง หลังจากนั้นปี หกสิบเอ็ด ก็เริ่มเปิดหลักสูตรให้คนเข้าไปเรียน เขาอ้างว่าสมาคมของเขาเนี่ยสามารถที่จะประสานคนที่อยู่ในระดับบนๆของประเทศไทย มี connection ชี้ทางให้คนลงทุนในธุรกิจต่างๆ แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องวีซ่าได้นะครับ พอมาเปิดหลักสูตรในปี หกสิบเอ็ด ก็เป็นหลักสูตรระยะสั้น คอร์สนี้จะถามว่าถูกไหมก็ไม่ถูก แต่ถามว่าแพงเกินไปไหมก็ไม่ใช่ เป็นหลักสูตร สิบ วันครับ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน หยวน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดหมื่น บาท พาไปดูธุรกิจของไทยทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ในท้องถิ่น แต่ไฮไลท์สำคัญก็คือเขาอ้างว่าเขาโฆษณาว่าสามารถพาไปชมพระบรมมหาราชวัง ไปถ่ายรูปกับราชวงศ์ แล้วถึงขั้นว่า อ้างว่าสามารถติดต่อกับคนในราชวงศ์ได้ด้วยนะครับ พฤติกรรมหนักหนาขนาดนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะโฆษณาได้ขนาดนี้ แต่ไม่ทันที่โรมจะอภิปรายหรือว่าชูวิทย์จะออกมาแฉนะครับ ก่อนหน้านี้ใน Facebook ของหยูซินฉีเองเนี่ยเขาก็โพสต์ดักไว้เลยว่าเขารู้ตัวครับว่าเขากำลังจะเป็นคิวต่อไปที่กำลังจะถูกโยงเข้ากับทุนจีนสีเทา แล้วก็ออกมายืนยันนะครับว่าการทำธุรกิจของเขานั้นถูกกฎหมาย เขาก็เหมือนจะรู้ตัวนะครับที่มาโพสต์ล่วงหน้าแบบนี้ก่อนที่โรมจะเอาเรื่องของหยูซินฉีออกไปอภิปรายและชูวิทย์ออกมาแฉ แล้วในที่สุดวันนี้ก็นำไปสู่การตรวจค้นสมาคมแห่งนี้ครับ ฝ่ายปกครองยืนยันนะครับว่าสมาคมนี้ตั้งขึ้นโดยไม่ได้จดทะเบียน ก็ถือว่าเป็นสมาคมเถื่อนนะครับ ส่วนพฤติกรรมของเขาบิ๊กโจ๊กก็ยืนยันว่าเริ่มมีผู้เสียหายมาร้องเรียนว่าถูกหลอกไปลงทุน เช่น ถูกหลอกไปลงทุนเก็งกำไรในคอนโดมิเนียมแบบนี้เป็นต้น คดีนี้คงอีกยาวครับ